สวัสดีครับชื่อดิชาก,กับเรกพี่เกดดีกว่าครับวันนี้จะมาสอนโหลดเกมเอาวนันนี้หนึ่งจุดูแพ็คก,ก็ต้องให้เขา Google ก,ก,ก่อนในใน,นกูเ o ิลผมก็เข้าไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวนี่ถ้า Google เ,เรียบร้อยก็ต้องให้เขียนว่าโหลดโหลดเอาในหนึ่งจุดูแค่นี้ อ่าขอเขียนก่อนเขียนยานี่อือหน้าผมเข้าไว้แล้วครับ,รบจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับต่อไปให้เราเข้าตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก,ก็เข้าไปเลยนี่ก็ไปก็จะเจอหน้านี้ใช่ไหมครับได้ชิมตรงเนี้ยนี่ตรงนี้นะครับเีย่ยตรงนี้ชิมค่ะเอานี้จุดศูนแล้วก็นี่นก็แล้ก็เขียนไว้แล้วเหมือนกันค่ะ Enter น,นี่ จริงผมก็จะรออันที่สองคนดีกว่าเยอะถ้าเราเส<อ>ร็จก็แน่จ่ายไปเรียบร้อยนะนี่น่ะให้กดนี่นานๆหน,น,นึ่งจะออกต้องรอรอความเหมือนกันติดๆๆๆนานมากครับ <Yeah. S 2> อย่าปยใหม่ครับใหม่เอ้ย้าับแต่ไปตรงนี้กดมันก็จะได้วันนี้มานี่จะเป็นแบบนี้นี่นี่ทาเลงแก้หูจะตรงนี้รอลอรอ่เจ,จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ อย่างนี้ครับก็เล่นเลยวิมิกาครับผมขอจบคลิปท้นเท่านี้ขอบคุณครับที่รับชม